สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ การสร้างฟาร์มนะครับผม วันนี้ก็ มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับ ACE 155 นะครับผม อันนี้คือตอนอันนี้ผม กำลังใส่พิกัดนะครับ155พิกัดที่ผมจำได้คือ10410ผมจะจำไว้อย่างนี้ประจำนะครับ เราก็ใส่ นะฮะเลเวล3เสร็จนะครับ นะกดย้ายนะครับผมอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมยังไม่ย้ายครับ ยัง <laughs> ก่อนจะย้ายเราต้องไปกวนตีนเซิร์ฟ276ก่อนนะครับผม <laughs> ครับ <coughs> อันนี้เดี๋ยวเราย้ายไป155แล้วเราจะไม่ได้กวนตีนเพื่อนในเซิร์ฟนี้นะครับ ก็กวนตีนเพื่อนก่อนนะครับก่อนย้าย <laughs> สวัสดีครับสายป่าน <laughs> สายป่านอยู่ไหน พูดอะไรมาไม่รู้ครับผมอ่านไม่ออก <laughs> สายป่าน สายป่านอยู่ไหน ผมกลัวสายป่านหลงป่า <laughs> กวนเพื่อนก่อนนะครับผม <laughs> ไม่มีใครเข้าใจครับ เพราะว่า เขาก็ไม่ค่อยสนใจครับเพราะว่าเราคนไทยส่วนมากไปอยู่เซิร์ฟไหนก็มักจะโดนยำใหญ่นะครับผม <laughs> อันนี้ก็กวนตีนเพื่อนไปก่อนนะครับ โอ้ฉันกลัวสายป่านหลงป่า <laughs> ครับผมอันนี้ก็มีแอบไร้สาระขำๆเฮฮาไปนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะ <laughs> เข้าไปสู่เนื้อเรื่องนะครับไม่ต้อง อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมจะพา ให้ทุกท่านไปดู ทางลัดในการสร้างฟาร์มให้เจริญเติบโตกันทุกคนนะครับ อันนี้ผมก็จะมากดย้ายนะครับปึ๊บนะ อันนี้ใบย้ายนะครับกดยืนยัน2ครั้งนะครับผม1 2นะ หลังจากที่เรากดพิกัดของเมืองที่เราจะย้าย เราทำแค่เวล3พอนะครับ อันตรายมากนะครับ ถ้าเกิน3 4 5 6 ไป ก็อันตรายครับ ผมเอาแค่เวล3นะครับ เพราะผมเคยสร้างเวล6แล้วย้ายไม่ได้นะครับ เอาแค่เวล3พอครับ ออกนอกเมืองได้ก็ ย้ายแผนที่มา อันนี้ กดพิกัดของ หัวกิวนะครับ ที่เราจะขอเข้าเป็นพันธมิตร นี่คือตัวผมเองนะครับ เรากดไปที่กิวนะครับ กดสมัครนะครับ ปุ๊บ พอเรากดสมัครไปเรียบร้อยนะครับ เราจะได้เข้ากิว แล้วทีนี้ผมก็จะเอาตัวผมเองที่เป็นหัวกิวนะครับ ขอ เชิญย้าย เมืองนะครับ มาอยู่ด้วยกันจะฟรีนะครับผม ย้ายประเทศก็ฟรี ย้ายเมืองก็ฟรีนะครับ มาแรกๆ ตั๋วย้ายจะใช้ได้แค่2ประเทศเท่านั้นนะครับ ก็คือย้ายไป155ได้1ครั้ง และย้ายกลับไปที่1เอาเซิร์ฟไหนก็ได้ครับ156อะไรเงี้ยได้แค่2ครั้งในการย้ายนะครับ ตัวใหม่ นะ อันนี้ ผมก็จะเอาตัวเนี่ยฮะขอมาจัดให้นะครับ ซึ่งเป็นหัวกิวของ N2G นะครับ เชิญย้ายเมือง เชิญตัวใหม่ย้ายเมืองหลังจากเข้ากิวแล้ว จะได้ตั๋วย้ายฟรี1ใบ นะครับ อันนี้ก็เป็นฟาร์มที่ผมสร้างทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมสร้างไว้2พันธมิตรนะครับ มี N2G ใหญ่กับ N2G เล็ก สร้างไว้ใน การทำสงคราม ROC 2 นะครับ โดยผมจะเอาป้อมผม เป็นทุ่นระเบิดไว้นะครับ กั้นไว้3ชั้นก่อนเข้า AC 1 นะครับ ตัวผมก็ยังไม่โหดนะ เพราะผม เล่นเรื่อยๆนะ เล่นฟาร์มเรื่อยๆ ฟาร์มผมไม่เน้น อัพเมืองเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเน้นเปิดคลังให้ เต็มนะครับ เราจะได้ปล้นได้เยอะนะครับเนี่ย ขอมาจัดให้ WTF นะครับ แรกๆผมจะโดนยำบ่อยมาก 155 นะครับ ไปกวนตีนเขามากเกิน <laughs> ช่วงนี้ก็ หลังจากเห็น ลายเสือของผมแล้วนะครับ ก็โดนเชิญไปเป็นพันธมิตรนะครับ เพื่อป้องกัน ใน ROC นะครับผม เนื่องจาก ROC 1 ผมได้สร้างวีรกรรมไว้เยอะมากนะครับ กับ 157 <laughs> ฮะนี่ฮะ เราก็กดเข้าไปนะครับ ผมเอาตัวผมเองนะครับ เชิญย้ายเมือง ที่เป็นหัวกิวนะครับ แล้วก็ย้ายมานะครับ ตรงไหนก็ได้นะข้างๆกันนะฮะ นี่ฮะ ย้ายมาข้างๆกันนะครับผม กดย้ายนะครับ เรียบร้อยครับผมฟรีนะครับ เห็นไหมครับ หลังจากย้ายได้นะครับผม นะฮะนี่คือทั้งหมดที่ผมสร้างนะครับ ตอนนี้ผมสร้างได้50ฟาร์มนะครับผม หลังจากเราย้ายเสร็จนะครับผม ก็เราก็ทำการอัพ เป็น อัพให้เมืองขึ้นประมาณเวล7นะครับแป๊บเดียวครับ <coughs> นะฮะเวล2โดยใช้การเร่งนะครับ <coughs> เร่งให้ถึงเวล7นะฮะแป๊บเดียว ตัวหนึ่งไม่เกิน10นาทีถ้าไม่เร่งก็ผูก ไม่อยากเร่งก็สร้างตั้งไว้นะครับเวล3ผูก ID IM30 นะครับ เวล3ผูก ID IM30 อีเมลก็ ใช้ง่ายๆครับผมเหมือน ใช้เป็น abc1@gmail.com แล้วก็รหัสก็ abc12345 นะครับ แล้วก็ abc2@gmail.com แล้วก็ abc1345 คือต้องทำรหัสให้เหมือนกันกับอีเมลให้เหมือนกันเปลี่ยนแค่ตัวเลข1ถึง100นะครับ แล้วก็วิธีการสมัครอีเมล เราสามารถใช้โทรศัพท์1เครื่องนะครับ ยืนยันการสมัครได้1เบอร์นะครับยืนยันการสมัครได้10อีเมลนะครับในอีเมลธุรกิจนะครับผม หลังจากเราใช้อีเมล ต่อ1เบอร์นะครับสมัครได้10อีเมลแล้ว ใน Google ใน Gmail นะแล้วก็ไป Outlook ก็ได้นะครับไป Hotmail ก็ได้นะครับ อย่างละ10 10 10ก็จะมีข้อจำกัดก็คือผูกเบอร์โทรศัพท์ไปง่ายๆไม่ต้องไปกลัว มันจะง่าย อันนี้ผมก็ แล้วก็วิธีการอัพเร่ง speed ข้างในนะครับ เราจะ ไปตามสูตรนะครับเราจะไม่อัพอะไรมากมายนะครับ1ถึง6จะไม่สร้างเพิ่ม ฮะจะทำตามภารกิจ หลังจากจะขึ้น7เราสร้างได้หมดเลยครับ ทรัพยากร เงินทุกอย่างในคลังจะ พอสร้างนะครับถึงเวล7แต่ถ้าเราไปสร้างทางลัดมากเกินไปเราจะไม่สามารถสร้างเมืองได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้คือผมจะไม่สร้างอะไรเลยไหมครับเวล3เวล4ผมจะไม่สร้างผมจะทำตาม อัพที่เกี่ยวพันกับเมืองนะครับอัพที่เกี่ยวพันกับการอัพเมืองนะครับ เนี่ย ใช้ตัวเร่งนะครับ ในการช่วยให้เร็วขึ้นนะครับ วันหนึ่งผมเคยทำ สูงสุดนะครับ สร้างฟาร์มสูงสุดเวล7นะครับทุกฟาร์ม20ตัวนะครับ20ฟาร์ม วิธีแชร์นะครับ แค่กดอย่างนี้นะ กดแชร์ ไม่ต้องให้แชร์หมดนะครับ กดเสร็จสิ้นเลยครับได้รับแล้ว นี่คือการแชร์แล้วก็รับของ แล้วก็ ให้เลือกวันที่สร้างฟาร์มนะครับผม ให้ตรงกับวันที่ สร้างเมือง มันจะได้ เพชรเพิ่มเยอะนะครับ เลือกวันสร้างฟาร์มให้ตรงกับวันที่ เกี่ยวกับการอัพ อาคารนะครับ หรือให้เลือกวันสร้างฟาร์มให้ตรงกับวันที่ ฝึกฝนฮีโร่นะครับ นี่เป็นสูตรที่ว่าที่ผมใช้มามีสูตรตรงกับวันอัพอาคาร แล้วก็สูตร วันที่ตรงกับการอัพฮีโร่ นะจะได้เพชรเพิ่มมาก แล้วก็อีกวันหนึ่งถ้าหากว่าอยากจะให้ ผ่าน KE เสาร์อาทิตย์ไปนะครับ ก็ให้สร้างในวันศุกร์นะครับ เพราะว่าการป้องกัน จะอยู่ได้ 3 วัน ก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์พอดีนะครับ ก็ฟาร์มเราก็จะ รอดพ้นจาก KE ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผม อันนี้ก็เป็นทริคง่ายๆนะครับผมในการสร้างฟาร์มนะครับ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็กดเข้ามาดูหลายๆครั้งนะครับผมอาจจะเบื่อๆหน่อยผมอาจจะพูดเยอะหน่อยก็ พยายามดูทำความเข้าใจให้มากๆนะครับ เพราะว่าการสร้างฟาร์มไม่ได้ยากนะครับ คนไทยเน้นปั่นนะครับ เน้นปั่นไม่เติมเงิน เวลาเราอยากได้เพชรมากๆ เราก็ทำภารกิจรายวันนะครับผม ภารกิจรายวันก็จะมีอยู่มุมด้านขวามือนะครับ เข้าไปดูภารกิจรายวันนะครับ วันจันทร์รวบรวม นะ อะไรเงี้ย ค้นคว้า พัฒนาฮีโร่อัพอาคารฝึกทหารเนี่ยมันจะมีเงี้ยวนไป วันเสาร์ KE หมายถึงการฆ่าระหว่างรัฐนะครับฆ่าข้ามรัฐ อย่างเช่น 155 เจอกับ 144 อะไรประมาณนี้ครับ ส่วนวันอาทิตย์นะครับ หากเราสู้ไม่ไหวนะครับ ให้ผมขอแนะนำให้เลือกนะครับ เลือกการรวบรวมนะครับ รวบรวมทรัพยากรได้เพชรเยอะนะ และง่ายสุดนะ ไม่ต้องลงแรงนะ แล้วก็เก็บเกี่ยว หากเก็บเกี่ยวในช่วง KE นะครับผมหากเจอรัฐไหนที่ว่าชอบตี ฟาร์มเก็บเกี่ยว แล้วก็เอาออกห่างจากตัวไปประมาณ 300 เมตรนะครับ เอ้ย 300 กิโลนะครับ คลิกไปเลยครับ 300 กิโลให้ห่างไปคนละทิศทางนะครับ 4 ทิศทางนะ อันนี้คือการ เข้า บัญชีนะครับ IM30 นะฮะ ใส่ ชื่อ นะ อีเมลรหัสนะครับ เข้า IM30 เท่านั้นนะครับ นะหรือจะเข้า Facebook ก็ได้นะครับ แต่ว่า Facebook มัน เอา ID ผมสามารถเอา ID จาก Facebook และ Game Center ออกมาได้นะครับผม ถ้าใครอยากทราบว่าเอาออกยังไงก็ ค่อยทักมาหาผมได้นะครับผม ผมเอาออกมาหมดเลยตอนแรกที่ผมเล่นผมก็ไม่ถนัด ผม ผูกติด ID Facebook ก็เข้าใจว่ามันเอาออกมาไม่ได้นะสรุปว่าเราไปใส่ อีเมลผูกติด IM30 ใหม่ได้นะครับผม ไม่ต้องตกใจว่าผูกติด Facebook แล้วเอาออกไม่ได้นะครับ เอาออกได้นะ Game Center ก็เอาออกได้นะครับ แค่ไปใส่ อีเมลใหม่นะครับ ให้ผูกติดกับ IM30 นะครับ ส่วนใครอยากรู้วิธีเดี๋ยวผมจะค่อย อัพคลิปขึ้นมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้คือ หลังจากที่เราผูกติดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นข้อความของเขต 155 นะครับผม เล่นจริงจังมากครับ 155 ราชา รวมทั้งหมด 30 พันธมิตรนะครับ กับ 30 ฟาร์มเข้าด้วยกัน นี่ฮะ หลังจากเราสร้างเสร็จแล้วนะครับ เนี่ย ผมจะสร้างถึงเวล 7 แล้วก็จะไปสร้างตัวใหม่นะครับ เพราะว่าทำไมผมถึงสร้างถึงเวล 7 แล้วไปสร้างใหม่ เนื่องจากผมเคยสร้าง ถึงเวล 3 แล้วผูกติด ID แล้วเมืองหายครับ <laughs> จากนั้นผมก็ทำถึงเวล 7 แล้วก็ผูกติด ID นะ เมืองก็จะไม่หายนะครับ แต่ถ้าเราสร้างแล้วไม่ผูกติด ID นะครับ เมืองหายแน่นอนครับ ต้องเสียเวลาสร้างใหม่นะครับ เยอะแยะมากมาย อันนี้ก็เป็นฟาร์มผมกับของเพื่อนนะครับ 155 จะมี